สวัสดีครับ นี่คือ insight News สุดสตรอง แอฟ ทักษอร ลุยงานต่อทันที หลังเสร็จงานคุณพ่อ ลั่นคุณพ่อไม่ให้พัก แฟนคลับนับถือความเข้มแข็ง เพื่อในวงการบันเทิงและแฟนคลับหลายคนยังส่งกำลังใจให้นักแสดงสาว แอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ อย่างต่อเนื่องหลังจากสูญเสีย คุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญ อันเป็นที่รัก และเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในพิธีฌาปนกิจคุณพ่ออนุสรณ์ มีบุคคลหลากหลายวงการ เดินเข้ามาร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย ณ วัดธาตุทอง กรุงเทพมหานคร ภายหลังเสร็จสิ้นงานคุณพ่อ แอฟ ได้ออกมาโพสต์คลิปความทรงจำกับคุณพ่อ พร้อมร่ายยาวความรู้สึกสุดซึ้ง เชื่อว่าใครที่ได้อ่านก็ต้องน้ำตาคลอไปตามๆกัน ท่ามกลางกำลังใจอย่างเนืองแน่น ล่าสุดก็เรียกได้ว่าสตรองสุดๆ เพราะหลังจากที่เสร็จสิ้นงานคุณพ่อ แอฟ ทักษอร ก็ได้ออกมาลุยงานทันที โดยในรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง ด้านตุ้ยตุยพุทธชาติได้พูดกับแอฟว่ามาทำงานแล้วแม่ ด้านแอฟก็ได้ตอบกลับว่า จังหวะแบบว่าคุณพ่อไม่ให้พัก ให้ทำงานไปเลย จะได้แบบมันก็ดีเหมือนกันมั้งจะได้ไม่ว่าง ตุ้ยตุยถามว่าเช้าวันจันทร์ปกติจะเป็นแม่ปุย วันนี้ก็มาทำงานแทนเพื่อน พร้อมเอื้อมไปจับมือแอฟ แอฟก็ตอบว่าก็อาจจะเป็นจังหวะที่ดีค่ะ จะได้ออกมา ตุ้ยตุยถามอีกว่า แอฟส่งคุณตาได้เป็นแบบอย่างที่ดีมากๆ อันนี้เป็นต้นทุนการประพฤติงามที่แบบทำเต็มที่ และทุกอย่างก็ดีที่สุดเนาะแม่เนาะ ขณะที่แอฟก็ได้ไหว้ขอบคุณ พร้อมพูดด้วยเสียงสั่นนิดๆว่า อยากสบตา อยากสบตา พร้อมที่เธอจะทำหน้าที่ต่ออย่างเข้มแข็ง อย่างไรก็ตามก็มีแฟนข่าวหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจอย่างมากมาย พร้อมบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า นับถือใจในความเข้มแข็ง เช่น เยี่ยมเลยคุณแอฟ เข้มแข็งนะคะ ทุกคนต้องผ่านจุดนี้ทุกคน เป็นกำลังใจให้แม่แอฟค่ะ กลับมายิ้มสดใสได้ให้เร็วๆนะคะ เป็นกำลังใจให้แอฟค่ะ เป็นกำลังใจให้คุณแอฟค่ะ เข้มแข็งนะคะ พี่แอฟเก่งมาก ทำงานแล้ว นับถือใจสุดๆ รักพี่มากขึ้น เป็นกำลังใจให้นะคะ คุณแอฟสู้ๆค่ะ และอื่นๆอีกมากมาย อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ